สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนถ้ายังไม่ได้กดติดตามผมฝากกดติดตามด้วยนะครับมีคลิปใหม่ๆให้ดูทุกๆวันฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพี่ๆเพื่อนๆฝากสนับสนุนช่องของผมด้วยนะครับ เรามีสินค้าดีๆกดสั่งซื้อ ได้เลยนะครับมีสินค้าดีมีคุณภาพให้บริการขอขอบคุณ FC ทุกๆคนที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมีคลิปใหม่ๆที่ผมตั้งใจทำมาให้ดูก่อนใครขอขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ สุนัขป่าแอฟริกัน สุนัขป่าแอฟริกัน ช่วงเวลาไพลสโตซีนตอนกลางปัจจุบัน 2 ล้านปี BP 1 สุนัขป่าแอฟริกันในแอฟริกาใต้ สถานะการอนุรักษ์ สัตว์ใกล้สูญพันธุ์ IUCN 3.1 2 การจำแนกประเภททางวิทยาศาสตร์ โดเมน ยูคาริโอตา อาณาจักร สัตว์ในตระกูลแอนิมาเลีย ไฟลัม คอดาตา ระดับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม คำสั่งสัตว์กินเนื้อ ตระกูล แคนิเด อนุวงศ์ สุนัข เผ่าคานินี ประเภท ไลคาออน สายพันธุ์ ลาพิกตัส ชื่อทวินาม ไลคาออน พิกตัส เทมมิง 1823 เขตการกระจายพันธุ์สุนัขป่าแอฟริกันตาม IUCN ที่ยังมีอยู่ประจำ น่าจะมีอยู่ประจำ สุนัขป่าแอฟริกัน ไลคอนพิกเทสหรือที่รู้จักกันในชื่อสุนัขเพนหรือสุนัขล่าเคปเป็นสุนัขป่าที่มีถิ่นกำเนิดในแถบแอฟริกาใต้ซาฮารา เป็นสุนัขป่าที่ใหญ่ที่สุดในแอฟริกา และเป็นสุนัขเพียงชนิดเดียวว่าที่ยังคงเหลืออยู่ในสกุลไลคอน ซึ่งแตกต่างจากเคนัส ตรงที่ฟันมีลักษณะเฉพาะสำหรับกินเนื้อเป็นอาหารและไม่มีเล็บเท้า คาดว่ามีผู้ใหญ่ประมาณ 6,600 คน รวมถึงผู้ใหญ่ 1,400 คน อาศัยอยู่ในกลุ่มย่อย 39 กลุ่ม ซึ่งทั้งหมดตกอยู่ในอันตรายจากการแยกตัวของถิ่นที่อยู่อาศัย การข่มเหงรังแกของมนุษย์ และการระบาดของโรคเนื่องจากกลุ่มย่อยที่ใหญ่ที่สุดน่าจะมีจำนวนน้อยกว่า 250 ตัวสุนัขป่าแอฟริกัน จึงถูกขึ้นบัญชีว่าใกล้สูญพันธุ์ในบัญชีแดงของ IUCN ตั้งแต่ปี 1992 สายพันธุ์นี้เป็นนักล่าเฉพาะทางที่หากินเวลากลางวันในสัตว์กีบเท้าที่อาศัยอยู่บนบก ซึ่งมันจะจับมันโดยใช้ความแข็งแกร่ง และการล่าร่วมกันเพื่อให้พวกมันหมดแรงคู่แข่งตามธรรมชาติของมันคือสิงโต และไฮยีน่าลายจุดสิงโต จะฆ่าสุนัขหากทำได้ในขณะที่ไฮยีน่าลายจุดมักจะขโมยอาหาร 4 เช่นเดียวกับสุนัขป่าชนิดอื่นสุนัขป่าแอฟริกา จะสำรอกอาหารให้ลูกของมัน แต่ยังขยายการกระทำนี้ไปยังตัวเต็มวัยด้วยในฐานะส่วนสำคัญของหน่วยสังคมของฝูง 5 4 6 ลูกสัตว์มีสิทธิพิเศษในการกินซากสัตว์เป็นอันดับแรก สุนัขป่าแอฟริกันได้รับการเคารพนับถือในสังคมนักล่าสัตว์ และรวบรวมอาหารหลายแห่ง โดยเฉพาะชาวซานและอียิปต์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ นิรุกติศาสตร์และการตั้งชื่อ ภาษาอังกฤษมีชื่อเรียกหลายชื่อสำหรับสุนัขป่าแอฟริกา เช่น African Hunting Dog Cape Hunting Dog 7 Painted Hunting Dog 8 Painted Dog 9 Painted Wolf 10 และ Painted Lycon 11 แม้ว่าชื่อ African Wild Dog จะได้รับความนิยมอย่างกว้างขวาง 12 แต่กลุ่มอนุรักษ์คิดว่า Wild Dog มีความหมายเชิงลบซึ่งอาจส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ของมันได้องค์กรหนึ่งส่งเสริมชื่อ Painted Wolf 13 14 15 ในขณะที่ชื่อ Painted Dog พบว่ามีแนวโน้มสูงสุดที่จะต่อต้านการรับรู้เชิงลบ 16 ประวัติทางอนุกรมวิธาน และวิวัฒนาการ เอกสารอ้างอิงที่เก่าแก่ที่สุดเกี่ยวบัวเก่าสายพันธุ์นี้ ดูเหมือนจะมาจากอภิอัน ซึ่งเขียนเกี่ยวกับโตอะ ซึ่งเป็นนอลูกผสมระหว่างหมาป่าและเสือดาว ซึ่งมีรูปร่างคล้ายกับหมาป่าและเสือดาวมีสีคล้ายกันหนังสือคลีอาริรัมเมมเรบิลิอัมของซเลนัสจากคริสตศตวรรษที่ 3 บรรยายถึงสัตว์คล้ายหมาป่าที่มีแผงคอหลากสี ซึ่งมีถิ่นกำเนิดในเอธิโอเปีย 11 สุนัขป่าแอฟริกันได้รับการอธิบายทางวิทยาศาสตร์ในปี 1820 โดยโคนแรเจคอบเทมิงหลังจากตรวจสอบตัวอย่างจากชายฝั่งโมซัมบิกเขาตั้งชื่อสัตว์ชนิดนี้ว่าไฮอินพิกเตอร์ โดยจัดประเภทอย่างผิดพลาดว่าเป็นไฮยีนาต่อมาจอชัวบรูคส์ได้ระบุว่าเป็นสุนัขป่าในสกุลเคนิในปี 1827 และเปลี่ยนชื่อเป็นไลคอนไทรคาเลรากศัพท์ของคำว่าไลคอนมาจากภาษากรีกไลเคโอสซึ่งแปลว่าเหมือนหมาป่าต่อมามีการนำคำเรียกเฉพาะว่าพิกเทอร์สภาษาละตินแปลว่าทาซี ซึ่งได้มาจากคำว่าพิกเทอร์เดิมมาใช้แทน ซึ่งเป็นไปตามกฎสากลว่าด้วยการตั้งชื่อทางอนุกรมวิธาน 17 นักบรรพชีวินวิทยาจอร์จจีซิมสันได้จัดกลุ่มสุนัขป่าแอฟริกันสุนัขป่าชนิดหนึ่งและสุนัขป่าพลูไว้ในวงซิมเซียนินี โดยพิจารณาจากว่าทั้งสามสายพันธุ์มีฟันแหลมคมในลักษณะเดียวกันจูเลียตคลาเทนบร็อกได้โต้แย้งการจัดกลุ่มนี้ โดยแย้งว่านอกจากฟันแล้วยังมีความแตกต่างกันอีกมากระหว่างสามสายพันธุ์นี้ ซึ่งไม่สามารถจัดอยู่ในวงเดียวกันได้ 18 วิวัฒนาการ การสร้างขึ้นใหม่ทางศิลปะโดยมอริซิโอแอนทอนแห่งเซเนซีอัน ซึ่งเป็นสกุลบรรพบุรุษที่เป็นไปได้ สุนัขป่าแอฟริกาเป็นสุนัขที่ปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดีที่สุดในบรรดาสุนัขป่าทั้งในเรื่องของสีขนอาหาร และความสามารถในการไล่ล่าเหยื่อด้วยความสามารถในการวิ่งมันมีโครงกระดูกที่สง่างาม และการสูญเสียนิ้วชี้ที่นิ้วชี้ของเท้าหน้าทำให้เดินและวิ่งได้เร็วขึ้น การปรับตัวนี้ทำให้มันไล่ล่าเหยื่อในพื้นที่โล่งได้เป็นระยะทางไกลฟัน โดยทั่วไปจะมีรูปร่างคล้ายเนื้อและฟันกรามน้อยมีขนาดใหญ่ที่สุด เมื่อเทียบกับขนาดลำตัวของสัตว์กินเนื้อชนิดอื่นๆยกเว้นไฮยีนาลายจุดฟันกรามน้อยที่ฟันกรามน้อยซี่แรกล่าง ของสุนัขป่าแอฟริกาได้วิวัฒนาการให้กลายเป็นใบมีดสำหรับเฉือนเนื้อ โดยฟันกรามหลังเนื้อจะลดลงหรือหายไปการปรับตัวนี้ยังเกิดขึ้นในสุนัขป่าที่กินเนื้อมากอีก2ชนิดได้แก่สุนัขป่า และสุนัขป่าสุนัขป่าแอฟริกามีสีขนที่หลากหลายที่สุดสีหนึ่งในบรรดาสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแต่ละบุคคลจะมีรูปแบบและสีที่แตกต่างกันซึ่งบ่งบอกถึงความหลากหลายของยีนพื้นฐานวัตถุประสงค์ของรูปแบบขนเหล่านี้อาจเป็นการปรับตัวเพื่อการสื่อสารการปกปิด หรือการควบคุมอุณหภูมิในปี 2019 การศึกษาได้ระบุว่าสายพันธุ์ของ ไลคาออนแยกตัวออกจากคูออนและแคนิสเมื่อ 1.7 ล้านปีก่อนผ่านการปรับตัวชุดนี้ และเกิดขึ้นในเวลาเดียวกับที่สัตว์กีบเท้าขนาดใหญ่เหยื่อของมัน มีความหลากหลายผลการค้นพบยังชี้ให้เห็นด้วยว่าสุนัขป่าฟันส่วนใหญ่ถูกแยกออกจากการถ่ายโอนยีนกับสุนัขสายพันธุ์อื่นๆ 19 ฟอสซิลสุนัขป่าแอฟริกันที่เก่าแก่ที่สุดมีอายุย้อนกลับไปเมื่อ 200,000 ปีก่อนและพบในถ้ำฮอยโยนมประเทศอิสราเอล 21 วิวัฒนาการของสุนัขป่าแอฟริกัน เป็นที่เข้าใจได้ยากเนื่องจากการค้นพบฟอสซิลมีน้อยผู้เขียนบางคนถือว่าสกุลย่อยเซเนซีอันของเคนส์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วเป็นบรรพบุรุษของทั้งสกุลไลคอนและสกุลควัน 21 22 23 24 P149 ซึ่งอาศัยอยู่ทั่วทั้งยูเรเซียและแอฟริกาตั้งแต่ยุคไพลสโตซีนตอนต้นถึงยุคไพลสโตซีนตอนกลางตอนต้นคนอื่นเสนอว่าควรจัดหมวดหมู่เซเนซีอันใหม่เป็นไลคอน1สายพันธุ์เคนส์ เซเนซีอันแฟคเนรีมีกระดูกฝ่ามือชิ้นแรกดูคลอ เหมือนกับสุนัขป่าแอฟริกันแม้ว่าฟันจะยังไม่เฉพาะทางมากนัก 1. การเชื่อมโยงนี้ถูกปฏิเสธโดยผู้เขียนคนหนึ่งเนื่องจาก 4. การที่ X falconeri ไม่มีกระดูกฝ่ามือชิ้นแรกถือเป็นการบ่งชี้ความใกล้เคียงเชิงวิวัฒนาการกับสุนัขป่าแอฟริกันได้ไม่ดีนักและฟันก็แตกต่างกันมากเกินไปจนไม่สามารถบ่งชี้ถึงบรรพบุรุษได้ 25 บรรพบุรุษอีกสายพันธุ์หนึ่งคือไลคอนซีโคเวจากยุคพลีโอไพลสโตซีนของแอฟริกาใต้ ซึ่งมีฟันกรามน้อยที่มีซี่ฟันเสริมที่แตกต่างกัน และมีซี่ฟันเสริมด้านหน้าบนฟันกรามน้อยด้านล่างการปรับตัวเหล่านี้พบได้เฉพาะในไลคอนในหมู่สุนัขป่าที่ยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งแสดงให้เห็นการปรับตัวแบบเดียวกันในการกินอาหารที่มีเนื้อสัตว์เป็นอาหารหลักเอา ซีโคเวยังไม่สูญเสียกระดูกฝ่ามือชิ้นแรกที่หายไปจากเอา พิกเทอร์สและมีความแข็งแรงมากกว่าสายพันธุ์ปัจจุบัน โดยมีฟันที่ใหญ่กว่า 10% 25 การผสมพันธุ์กับสุนัขป่า ฟอสซิลของไลคอนซีโคเว ซึ่งอาจเป็นบรรพบุรุษของสุนัขป่าแอฟริกันในปัจจุบัน สุนัขป่าแอฟริกามีโครโมโซม 78 ตัว ซึ่งเท่ากับจำนวนโครโมโซมของสปีชีส์ในสกุลเคนส์ 26 ในปี 2018 มีการใช้การจัดลำดับจีโนมทั้งหมดเพื่อเปรียบเทียบสุนัขป่าควันแอลพีนัสกับสุนัขป่าแอฟริกามีหลักฐานที่ชัดเจนของการผสมผสานทางพันธุกรรมโบราณระหว่างสองสปีชีส์ปัจจุบันอาณาเขตของพวกมันอยู่ห่างไกลกันอย่างไรก็ตามในยุคไพลสโตซีนสุนัขป่าสามารถพบได้ไกลถึงทางตะวันตกถึงยุโรปการศึกษาเสนาวาการกระจายพันธุ์ของสุนัขป่าแอฟริกาอาจาจารวมถึงตะวันออกกลางซึ่งจากที่นั่นอาจผสมกับสุนัขป่าแอฟริกาในแอฟริกาเหนืออย่างไรก็ตาม ไม่มีหลักฐานว่าสุนัขป่าแอฟริกา เคยมีอยู่ในตะวันออกกลางหรือแอฟริกาเหนือ แม้ว่าสายพันธุ์นี้จะมีความหลากหลายทางพันธุกรรมแต่การกำหนดชนิดย่อยเหล่านี้ ไม่ได้รับการยอมรับอย่างเป็นสากลประชากรสุนัขป่าในแอฟริกาตะวันออกและแอฟริกาใต้ เคยคิดว่ามีความแตกต่างทางพันธุกรรมโดยพิจารณาจากตัวอย่างจำนวนน้อยการศึกษาล่าสุดที่มีตัวอย่างจำนวนน้อยมากขึ้นแสดงให้เห็นว่าในอดีตเคยมีการผสมผสานกันอย่างกว้างขวางระหว่างประชากรในแอฟริกาตะวันออกและแอฟริกาใต้แอลลีนิวเคลียร์และไมโตคอนเดรีย เฉพาะตัวบางส่วนพบในประชากรในแอฟริกาตอนใต้และแอฟริกาตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมีเขตเปลี่ยนผ่านครอบคลุมบอตสวานาซิมบัว และแทนซาเนียตะวันออกเฉียงใต้ระหว่างทั้งสองประชากรสุนัขป่าในแอฟริกาตะวันตกอาจมีแฮปโลไทป์เฉพาะ ซึ่งอาจประกอบเป็นสายพันธุ์ย่อยที่แตกต่างกันอย่างแท้จริง 34 ประชากรสุนัขป่าในเซเรนเกติ และมาไซมาราเดิมมีจีโนไทป์เฉพาะ แต่จีโนไทป์เหล่านี้อาจสูญพันธุ์ไปแล้ว 35 คำอธิบาย ภาพระยะใกล้ของสุนัขป่าแอฟริกันในอุทยานแห่งชาติครูเกอร์ กะโหลกศีรษะของสุนัขป่าแอฟริกัน ซ้าย เปรียบเทียบกับกะโหลกศีรษะของหมาป่าสีเทา ขวา สังเกตว่าปากของหมาป่าสีเทามีสั้นกว่า และมีฟันกรามน้อยกว่า สุนัขป่าแอฟริกันเป็นสุนัขป่าแอฟริกาที่มีขนาดใหญ่ที่สุด และมีโครงสร้างที่แข็งแรงที่สุด 36 สายพันธุ์นี้มีความสูงที่ไหล่ 60-75 เซนติเมตร 24-30 นิ้ว มีความยาวหัวและลำตัว 71-112 เซนติเมตร 28-44 นิ้ว และมีความยาวหาง 29-41 เซนติเมตร 11-16 นิ้ว สุนัขโตเต็มวัยมีน้ำหนักระหว่าง 18-36 กิโลกรัม 40-79 ปอนด์ โดยเฉลี่ยแล้วสุนัขจากแอฟริกาตะวันออกมีน้ำหนักประมาณ 20-25 กก 4455 ปอนด์ เมื่อพิจารณาจากมวลร่างกายแล้วพวกมันมีขนาดใหญ่กว่าสุนัขป่าชนิดอื่น ๆ ที่มีอยู่ในปัจจุบันเท่านั้น โดยกลุ่มสปีชีหมาป่าสีเทา 29 37 38 โดยทั่วไปแล้วตัวเมียจะมีขนาดเล็กกว่าตัวผู้ 3-7% เมื่อเปรียบเทียบกับสมาชิกในสกุลเคเนสสุนัขป่าแอฟริกันค่อนข้างผอม และสูงมีหูที่ใหญ่ และไม่มีเล็บเท้านิ้วเท้าตรงกลางทั้งสองข้างมักจะเชื่อมกันฟันของสุนัขพันธุ์นี้ แตกต่างจากฟันของสุนัขพันธุ์เคเนส ตรงที่ฟันกรามล่างซี่สุดท้ายเสื่อมลงเขี้ยวแคบลง และฟันกรามน้อยที่มีขนาดใหญ่ตามสัดส่วน ซึ่งใหญ่ที่สุดเมื่อเทียบกับขนาดลำตัวของสัตว์กินเนื้อชนิดอื่นที่ไม่ใช่ไฮยีนา 39 ส้นเท้าของ M1 กระดูกขากรรไกรล่างมีสันนูนเป็นสันเดียวคล้ายใบมีด ซึ่งช่วยเพิ่มความสามารถในการเฉือนของฟันทำให้สามารถกินเหยื่อได้เร็วยิ่งขึ้นลักษณะนี้เรียกว่าส้นเท้าแหลม ซึ่งพบได้ในสุนัขพันธุ์เคเนสอีก2ชนิดได้แก่สุนัขป่าเอเชีย และสุนัขป่ามาเรกาใต้ 7 กะโหลกศีรษะค่อนข้างสั้น และกว้างกว่ากะโหลกศีรษะของสุนัขพันธุ์อื่น 36 ขนของสุนัขป่าแอฟริกันแตกต่างจากสุนัขป่าชนิดอื่นอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งประกอบด้วยขนแข็งๆ โดยไม่มีขนชั้นใน 36 สุนัขป่าตัวเต็มวัยจะค่อยๆ ผลัดขนตามวัย โดยตัวที่แก่กว่าจะแทบไม่มีขนเลย 40 ขนของพวกมันมีสีสันที่แตกต่างกันมาก และอาจใช้ในการระบุตัวตนด้วยสายตาได้เนื่องจากสุนัขป่าแอฟริกันสามารถจดจำกันได้ในระยะห่าง 50 100 เมตร 160 330 ฟุต 39 ขนของงอพวกมันมีสีสันที่แตกต่างกันตามพื้นที่ โดยสุนัขป่าแอฟริกาตะวันออกเฉียงเหนือมักจะมีสีดำเป็นส่วนใหญ่มีจุดสีขาวและสีเหลืองเล็กๆ ในขณะที่สุนัขป่าแอฟริกาตอนใต้จะมีสีสันสดใสกว่า โดยมีขนสีน้ำตาลดำและขาวผสมกัน 7 ขนของสุนัขป่าชนิดนี้มีลวดลายบนลำตัวและขาเป็นส่วนใหญ่มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในเครื่องหมายบนใบหน้าโดยปากกระบอกปืนจะมีสีดำและค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลบนแก้มและหน้าผากเส้นสีดำทอดยาวขึ้นไปบนหน้าผาก และเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอมดำที่ด้านหลังของหูตัวอย่างบางตัวมีรอยหยดน้ำสีน้ำตาลใต้ดวงตา ส่วนหลังของหัวและคอเป็นสีน้ำตาลหรือสีเหลืองบางครั้งอาจพบจุดสีขาวที่ด้านหลังขาหน้าโดยบางตัวมีขาหน้าหน้าอก และคอเป็นสีขาวทั้งหมด หางมักเป็นสีขาวที่ปลายหางตรงกลางเป็นสีดำ และที่โคนหางเป็นสีน้ำตาลตัวอย่างบางตัวไม่มีปลายหางสีขาวเลยหรืออาจมีขนสีดำอยู่ใต้ปลายหางสีขาวก็ได้ลวดลายของขนเหล่านี้อาจไม่สมมาตรโดยด้านซ้ายของลำตัวมักจะมีลวดลายที่แตกต่างจากด้านขวา 39 การกระจายพันธุ์และถิ่นที่อยู่อาศัย สุนัขป่าแอฟริกันพบได้มากที่สุดในแอฟริกาตอนใต้และแอฟริกาตะวันออก 2 พบได้ยากในแอฟริกาเหนือและส่วนใหญ่ไม่พบในแอฟริกาตะวันตก โดยประชากรที่อาจพบได้มีเพียงในอุทยานแห่งชาติเอเนโคโคเบียของเซเนกัลเท่านั้นบางครั้งพบได้ในพื้นที่อื่นๆของเซเนกัลกินี และมาลีการกระจายพันธุ์ของสุนัขป่าแอฟริกันกระจายอยู่ทั่วไปในแอฟริกาตะวันออก 41 สุนัขป่าแอฟริกันส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในทุ่งหญ้าสะวันนาและเขตแห้งแล้ง โดยทั่วไปจะหลีกเลี่ยงพื้นที่ป่า 29 แนวโน้มนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมการล่าเหยื่อของมัน ซึ่งต้องการพื้นที่เปิดโล่งที่ไม่กีดขวางการมองเห็นหรือขัดขวางการไล่ล่า 36 สุนัขป่าแอฟริกันเดินทางผ่านป่าพุ่มป่าไม้ และพื้นที่ภูเขาเพื่อล่าเหยื่อมีการระบุประชากรที่อาศัยอยู่ในป่าฮาเรนา ซึ่งเป็นป่าดิบชื้นบนภูเขาที่ระดับความสูงถึง 2,400 เมตร 7,900 ฟุต ในเทือกเขาบาเลของเอธิโอเปีย 42 มีบันทึกอย่างน้อยหนึ่งฉบับที่ระบุว่าพบฝูงกวางบนยอดเขาคิลิมันจาโร 29 ในซิมบับเวพบที่ระดับความสูง 1,800 เมตร 5,900 ฟุต 12 ในเอธิโอเปียพบฝูงกวางหลายฝูงที่ระดับความสูง 1,900 ถึง 2,800 เมตร 6,200 ถึง 9,200 ฟุต และพบซากกวางตัวหนึ่งที่ระดับความสูง 4,050 เมตร 13,290 ฟุต บนที่ราบสูงซาเนติในเดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2538 43 อุทยานแห่งชาติครูเกอร์มีประชากรที่คงที่ซึ่งประกอบด้วยสมาชิกมากกว่า 370 ตัว 44 พฤติกรรมและนิเวศวิทยา พฤติกรรมทางสังคมและการสืบพันธุ์ การสำรอกอาหารให้ลูกสุนัขที่บริเวณถ้ำที่ทำงานร่วมกับสัตว์ป่า สุนัขป่าแอฟริกันมีสายสัมพันธ์ทางสังคมที่แข็งแกร่งกว่าสิงโต และไฮยีน่าพันธุ์เดียวกัน ดังนั้นการอยู่ตัวเดียวและล่าสัตว์จึงหายากมากในสายพันธุ์นี้ 45 สุนัขป่าแอฟริกันอาศัยอยู่ในฝูงถาวร ซึ่งประกอบด้วยตัวเต็มวัย 2-27 ตัว และลูกอายุ 1 ปีขนาดดุงทั่วไปในอุทยานแห่งชาติครูเกอร์ และมาไซมาราคือตัวเต็มวัย 4 หรือ 5 ตัวในขณะที่ฝูงในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโมเรมี และเซลุสมี 8 หรือ 9 ตัวอย่างไรก็ตามมีการสังเกตพบฝูงที่มีขนาดใหญ่กว่า และอาจรวมกลุ่มชั่วคราวของสมาชิกหลายร้อยตัว เพื่อตอบสนองต่อการอพยพตามฤดูกาลของ ฝูงสปริงบ็อกขนาดใหญ่ในแอฟริกาใต้ 46 ตัวผู้และตัวเมียมีลำดับชั้นการปกครองแยกจากกัน โดยตัวเมียที่อายุมากที่สุดมักจะนำโดยตัวเมียที่อายุมากที่สุดตัวผู้จะนำโดยตัวผู้ที่อายุมากที่สุด แต่สามารถแทนที่ด้วยตัวที่อายุน้อยกว่าได้ ดังนั้นฝูงบางฝูงอาจมีตัวผู้สูงวัยที่เคยเป็นจ่าฝูงมาก่อนคู่ที่โดดเด่นมักจะผูกขาดการสืบพันธุ์ 39 สปีชีส์นี้แตกต่างจากสัตว์กินเนื้อประเภทอื่นๆ ตรงที่ตัวผู้จะอยู่ในฝูงที่เกิดในขณะที่ตัวเมียจะแยกย้ายกันไป รูปแบบที่พบในไพรเมทเช่นกอริลลาชิมแปนซีและโคโลบัสสีแดง นอกจากนี้ตัวผู้ในฝูงใดๆก็ตามมักจะมีจำนวนมากกว่าตัวเมีย 3 1 29 ตัวเมียที่แยกย้ายกันไปจะเข้าร่วมกับฝูงอื่นๆ และขับไล่ตัวเมียที่อาศัยอยู่บางส่วนที่เกี่ยวข้องกับสมาชิกฝูงอื่นๆออกไปเพื่อป้องกันการผสมพันธุ์ในสายเลือดเดียวกัน และทำให้ตัวที่ถูกขับไล่ออกไปสามารถหาฝูงใหม่ และผสมพันธุ์กับตัวมันเองได้ 39 ตัวผู้แทบจะไม่แยกย้ายกันเลยยอ และเมื่อแยกย้ายกันพวกมันก็จะถูกฝูงอื่นๆที่มีตัวผู้แล้วปฏิเสธอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ 29 แม้ว่าจะถือว่าเป็นสุนัขสังคมมากที่สุด แต่สปีชีส์นี้ขาดการแสดงออกทางสีหน้าและภาษากายที่ซับซ้อนอย่างที่พบในหมาป่าสีเทา ซึ่งอาจเป็นเพราะโครงสร้างทางสังคมของสุนัขป่าแอฟริกันที่มีลำดับชั้นน้อยกว่ายิ่งไปกว่านั้นในขณะที่การแสดงสีหน้าที่ซับซ้อนมีความสำคัญสำหรับหมาป่าในการสร้างสายสัมพันธ์ใหม่อีกครั้งหลังจากแยกจากครอบครัวเป็นเวลานานแต่การแสดงสีหน้าเหล่านี้ไม่จำเป็นสำหรับสุนัขป่าแอฟริกันซึ่งอยู่ด้วยกันเป็นเวลานานกว่ามาก 18 สายพันธุ์นี้มีเสียงร้องที่หลากหลายประกอบด้วยการจิบจ้อยครางร้องโหยหวนร้องกรีดกระซิบเห่าคำรามร้องครวญคราง ครวญคราง และส่งเสียงร้อง 47 ประชากรสุนัขป่าแอฟริกันในแอฟริกาตะวันออกดูเหมือนจะไม่มีฤดูผสมพันธุ์ที่แน่นอนในขณะที่สุนัขป่าในแอฟริกาใต้ โดยปกติจะผสมพันธุ์ในช่วงเดือนเมษายนถึงกรกฎาคม 45 ในช่วงเป็นสัตว์ตัวเมียจะเดินตามอย่างใกล้ชิดโดยตัวผู้ตัวเดียว ซึ่งทำให้สมาชิกเพศเดียวกันตัวอื่นๆอยู่ห่างออกไป 29 ช่วงเวลาเป็นสัตว์อาจกินเวลานานถึง 20 วัน 48 มีรายงานว่าลักษณะการมีเพศสัมพันธ์ของการผสมพันธุ์ในสุนัขป่าส่วนใหญ่ไม่มี 49 หรือสั้นมากน้อยกว่า 1 นาที 50 ในสุนัขป่าแอฟริกัน อาจเป็นการปรับตัวให้เข้ากับการแพร่หลายของนักล่าขนาดใหญ่ในสภาพแวดล้อมของมัน 51 ระยะเวลาตั้งครรภ์กินเวลา 6973 วัน โดยระยะเวลาระหว่างการตั้งครรภ์แต่ละครั้งโดยทั่วไปคือ 1214 เดือนอนสุนัขป่าแอฟริกันผลิตลูกได้มากกว่าสุนัขพันธุ์อื่นๆ โดยในครอกจะมีลูกประมาณ 6-16 ตัว โดยเฉลี่ย 10 ตัวแสดงให้เห็นว่าสุนัขป่าแอฟริกันตัวเดียวสามารถผลิตลูกได้มากพอที่จะสร้างฝูงใหม่ได้ทุกปีเนื่องจากปริมาณ อาหารที่จำเป็นในการเลี้ยงลูกมากกว่า2ครอกนั้นเป็นไปไม่ได้สำหรับฝูงทั่วไป การเพาะพันธุ์จึงจำกัดเฉพาะตัวเมียที่มีอำนาจเหนือกว่าเท่านั้น ซึ่งอาจฆ่าลูกของลูกผู้ใต้บังคับบัญชาได้หลังจากคลอดลูกแล้วแม่จะอยู่ใกล้ลูกๆในถ้ำในขณะที่ลูกๆที่เหลือในฝูงออกล่า โดยปกติแล้วแม่จะไล่สมาชิกฝูงที่เข้ามาหาลูกๆจนกว่าลูกๆจะโตพอที่จะกินอาหารแข็งได้เมื่ออายุ 3-4 สัปดาห์ลูกสุนัขจะออกจากถ้ำเมื่ออายุประมาณ 3 สัปดาห์และถูกดูดนมจากภายนอกลูกสุนัขจะหย่านมเมื่ออายุได้ 5 สัปดาห์จากนั้นสมาชิกฝูงคนอื่นๆ จะให้เนื้อที่อาเจียนออกมากินเมื่ออายุได้ 7 สัปดาห์ลูกสุนัขจะเริ่มมีลักษณะเป็นผู้ใหญ่ โดยขาปากและหูจะยาวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเมื่อลูกสุนัขอายุได้ 8-10 สัปดาห์ฝูงจะออกจากถ้ำและลูกๆจะตามลูกๆที่โตเต็มวัยปราสาทสมาชิกฝูงที่อายุน้อยที่สุดจะได้รับอนุญาตให้กินอาหารที่ล่าได้ก่อนซึ่งเป็นสิทธิพิเศษที่สิ้นสุดลงเมื่อพวกมันมีอายุครบ 1 ปี 29 สุนัขป่าแอฟริกันมีอายุขัยเฉลี่ยประมาณ 10-11 ปีในป่า 52 เมื่อแยกออกจากฝูงสุนัขป่าแอฟริกันจะซึมเศร้าและอาจตายได้เนื่องมาจากโรคหัวใจสลาย 53 54 อัตราส่วนชายเบหญิง ฝูงสุนัขป่าแอฟริกันมีอัตราส่วนของตัวผู้ต่อตัวเมียสูง ซึ่งเป็นผลมาจากตัวผู้ส่วนใหญ่มักจะอยู่รวมกับฝูงในขณะที่ลูกตัวเมียจะแยกย้ายกันไป และอัตราส่วนเพศที่เปลี่ยนแปลงไปในครอกต่อต่อมาสนับสนุนด้วยการเปลี่ยนแปลงอัตราส่วนเพศในครอกต่อต่อมาสุนัขที่เกิดจากตัวเมียที่ผสมพันธุ์จะมีสัดส่วนของตัวผู้มากกว่าครอกที่สองจะมีลูกผสมกันและครอกต่อต่อมาจะมีแนวโน้มไปทางตัวเมียโดยแนวโน้มนี้จะเพิ่มขึ้นเมื่อตัวเมียอายุมากขึ้น ผลก็คือครอกแรกๆจะเป็นนักล่าที่มั่นคง ในขณะที่อัตราส่วนการแยกย้ายกันระหว่างตัวเมียที่สูงกว่าจะทำให้ฝูงไม่ใหญ่เกินไป 5. การสื่อสารแบบจามและการลงคะแนนเสียง ฝูงหมาป่าแอฟริกันในอุทยานแห่งชาติครูเกอร์ ประชากรในสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโอคาวังโกถูกสังเกตเห็นว่ารวมกลุ่มก่อนออกล่าไม่ใช่ว่าการรวมกลุ่มทุกครั้งจะส่งผลให้สุนัขออกจากฝูงแต่การออกจากฝูงจะมีแนวโน้มมากขึ้นเมื่อสุนัขแต่ละตัวจามมากขึ้นการจามดังกล่าวมีลักษณะเฉพาะคือหายใจออกทางจมูกสั้นๆและแรง 55 เมื่อสุนัขในคู่ผสมพันธุ์ที่มีอำนาจเหนือกว่าจามก่อนสุนัขทั้งฝูงจะมีแนวโน้มออกจากฝูงมากขึ้นหากสุนัขที่มีอำนาจเหนือกว่าเริ่มจามการจามประมาณ3ครั้งจะรับประกันการออกจากฝูงเมื่อสุนัขที่มีอำนาจน้อยกว่าจามก่อนหากมีสุนัขตัวอื่นจามด้วยประมาณ10 ตัวสุนัขทั้งฝูงจะออกล่านักวิจัยยืนยันว่าสุนัขป่าในบอตสวานาใช้เสียงร้องเฉพาะการจาม ร่วมกับกลไกการตอบสนองแบบโครัมที่แปรผันในกระบวนการตัดสินใจ เพื่อออกล่าในช่วงเวลา1:55 การหลีกเลี่ยงการผสมพันธุ์ในสายเลือดเดียวกัน เนื่องจากสุนัขป่าแอฟริกันส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในกลุ่มประชากรที่กระจัดกระจาย และมีจำนวนน้อยการดำรงอยู่ของสุนัขป่า จึงตกอยู่ในอันตรายการหลีกเลี่ยงการผสมพันธุ์ในสายเลือดเดียวกันโดยการเลือกคู่เป็นลักษณะเฉพาะของสายพันธุ์นี้ และมีผลที่อาจส่งผลต่อการคงอยู่ของประชากรได้ 56 การผสมพันธุ์ในสายเลือดเดียวกันเกิดขึ้นได้ยากในฝูงที่เกิดการผสมพันธุ์ในสายเลือดเดียวกันอาจถูกคัดเลือก เพื่อต่อต้านวิวัฒนาการเนื่องจากจะทำให้เกิดการแสดงออกของอัลลีนที่เป็นอันตรายที่ด้อยกว่า 57 การจำลองด้วยคอมพิวเตอร์ชี้ว่าประชากรทั้งหมดที่หลีกเลี่ยงการผสมพันธุ์แบบร่วมสายเลือดเดียวกันจะสูญพันธุ์ภายใน 100 ปีเนื่องจากไม่มีคู่ผสมพันธุ์ที่ไม่เกี่ยวข้องกัน 56 ดังนั้นผลกระทบของจำนวนคู่ผสมพันธุ์ที่ไม่เกี่ยวข้องกันที่เหมาะสมที่ลดลงหน้า จะมีผลกระทบทางประชากรอย่างรุนแรงต่อความอยู่รอดในอนาคตของประชากรสุนัขป่าขนาดเล็ก 56 การล่าสัตว์และการรับประทานอาหาร